สวัสดีครับ ผมแคลนะครับหัวหน้าที่ปรึกษาการขายฟอร์ดเอกตราดนะครับ วันนี้นะครับเราจะปล่อย เจ้าตัว XLT นะครับก่อนอื่นผมขออนุญาตถอดแมสหน่อยนะครับ โอเคครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ รับรถไปวันนี้นะครับ คือต้องการที่จะ ชุดแต่งนะครับ แบบว่าไม่ต้องโหดมากนะครับ ก็หลักๆนะครับของเราก็จะมีกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเนี่ยมันเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับ แต่ว่าจะมีแดงนะครับ แดง จะเป็นดำขอบแดงนะครับ แต่ว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นดำหมดเลยก็ได้นะครับ เป็นแรปเตอร์เลยก็ได้ครับ แล้วก็จะมีครอบไฟหน้านะครับผมเนี่ย ครอบไฟหน้านะครับ ตัวนี้เป็นตัว XLT นะครับ ตัว 2020 นะครับ เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งจะมาถึงมือเราในเดือนพฤศจิกายนนะครับ สังเกตง่ายๆคือไฟตัดหมอกจะเป็นสีจะเป็นเหลี่ยม นะครับผม ครับผมโอเค ต่อมานะครับเราก็จะใส่ซุ้มล้อ 6 นิ้วให้ลูกค้านะครับ ตามที่ request มานะครับผม ต่อมาก็จะเป็นแม็กนะครับ อันนี้เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับ เป็น ยาง Bridgestone นะครับขอบ 17ครับแล้วลูกค้า request สติกเกอร์ลาย Ranger มาเลยแบบนี้นะครับผม แล้วก็ ตัวของXLT นะครับ ตัวใหม่เนี่ยของเราเนี่ยที่นอกเหนือจากแม็กสีดำแล้วก็จะมีกระจกข้างนะครับ ที่เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ มือจับประตูเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ครอบดำด้านให้นะครับ ทั้งหน้าและหลังครับ ก็สติกเกอร์ก็เป็นลายนี้เลยนะครับ ซุ้มล้อ 6 นิ้วนะครับผม แต่ว่าที่เด่นของเราเลยนะครับ ก็จะมีตัวของกันชนท้ายนะครับ กันชนท้ายตัวนี้ราคาต้องบอกก่อนเลยว่าไม่แรงมากนะครับ แต่ว่าคุณภาพเนี่ยเทียบเท่าฮัมเมอร์ได้เลยนะครับผม โอเคแล้วก็จะมีตัวของ ครอบตัวจับประตูนะครับหรือว่า เบ้าท้ายปลายดาบนะครับ ที่เราเรียกกัน แล้วก็ตัว ครอบ ไฟท้ายนะครับผม ครับก็ ประมาณนี้นะครับที่รถที่ลูกค้าต้องการนะครับว่า ไม่อยากจะแบบดุเกินนะครับผมก็เราก็จัดให้นะครับโปรโมชั่นตัวนี้นะครับสำหรับ Ford เอกตราดของเรานะครับหลักๆนะครับก็จะมีดาว 49,000 ก็รับรถได้เลยสภาพแบบนี้นะครับหรือจะเป็นดอกเบี้ย 0% นะครับ48 งวดนะครับหรือจะเอา60 งวดก็ได้นะครับผมก็ยังไงก็ติดต่อมาทาง Ford เอกตราดได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ 039-523-345 ครับหรือว่าติดต่อในเพจ Ford เอกตราดก็ได้นะครับหรือว่าเพจของเซลล์นะครับมีหลายเพจเลยให้เราได้ให้ลูกค้าได้เลือกดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็ต้องฝากเจ้าตัว XLT คันนี้ไว้ด้วยนะครับงั้นนี้ผมว่าขออนุญาตขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ